5 อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ อันตรายสำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะสุดท้ายนะคะ ที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องฟอสฟอรัสนะคะ มาดูค่ะมีอะไรบ้าง 1นะคะ ลูกเดือยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปปั่น หรือว่าเอาไปเป็นแบบอบกรอบ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ 2คือนะคะ ถั่วเหลืองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลืองอบกรอบ หรือว่าน้ำนมถั่วเหลืองนะคะ หรือว่านมถั่วเหลืองต่างๆ หรือแม้แต่อาหารเจที่เป็นโปรตีนเกษตร อันนี้ก็ต้องระวังค่ะ3ค่ะนะคะ ถั่วชนิดต่างๆค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ถั่วอัลมอนด์นะคะ ถั่วแดง ถั่วเขียว ถั่วดำ อันนี้คุณต้องระวังค่ะ 4ค่ะนะคะ ทุกคน พวกเมล็ดทานตะวัน อบแห้งนะคะ ที่เราทานเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนี้ไม่แนะนำเลยนะคะ และที่5ค่ะนะคะ เมล็ดฟักทองนะคะ อันนี้ก็คือเพียงแค่ 5 ตัวอย่างที่ต้องระวังเท่านั้นเองจริงมีอีกเยอะนะคะ ที่ เราทานได้ก็มีนะคะ แต่เราต้องหลีกเลี่ยงก็มี เพราะว่าไตระยะ 3B 4 5 มีข้อจำกัดที่ต้องระวังเกี่ยวกับตัวฟอสฟอรัส จึงต้องจำกัดอาหารกลุ่มต่างๆเหล่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ คุณเป็นหมอรักษาตัวเองนะคะ บ้านเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุด อาหารของคุณก็เป็นยาด้วยนะคะ กระดูกเปราะ กระดูกพรุน กระดูกบาง หลอดเลือดแข็ง ต้องหลีกเลี่ยงอาหารประเภทนี้ค่ะ อย่าลืมนะ กินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารนะคะ ทุกคน